จังหวะนี้ก็สู้ไปดิครับเต็มหลอดแล้วไงเต็มหลอดแล้วไงปีน้องแห้งเฮ้ยจังหวะนี้ผมปิ่มมากผมจะรอดหรือเปล่า น้องเหลือประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเพื่อนเออจังหวะนี้ตีไปครับจังหวะนี้ attack ไปครับไม่ทศกัณฐ์นายต้องรอดเพื่อน โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีสาวก MU Classic ทุกคนเลยนะฮะสวัสดี เอฟ ซี ของ Armor ด้วยเนาะอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมไปพาไปคุยในเรื่องของพรสวรรค์กันนะครับว่าเจ้าพรสวรรค์เองเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับอ่าก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเจ้าพรสวรรค์เนี่ยเราต้องเก็บชิ้นส่วนมานะครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกเนาะว่าไปเก็บที่ไหนนะตรงนี้เราสามารถใช้นะครับจุหนึ่งจุสองจุสามเนาะโดยเก็บชิ้นส่วนนะครับตั้งแต่ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบตามเลเวลไปนะครับจุหนึ่งนะครับใช้ยี่สิบชิ้นครับจุสองใช้สี่สิบชิ้นนะครับและจุสามนะครับใช้หกสิบชิ้นนะฮะบวกทีละยี่สิบเนาะตอนนี้ที่เราใช้ได้ก็มีจุหนึ่งและจุสองนะครับยกตัวอย่างเช่นเซิร์ฟสิบหกนะฮะ อ่าตอนนี้เราจุสองกันเนาะถ้าอนาคตเราจุสามเราก็สามารถใช้จุสามได้นะครับตรงเนี้ยเราสามารถมาฟิวชั่นที่เมืองข้ามเซิร์ฟได้นะครับหรือเก็บครบชิ้นส่วนเนาะเขาก็จะมีปุ่มให้เรากดเนาะแล้วก็จะวาร์ปมาอัตโนมัตินะฮะหลังจากที่เราเก็บยี่สิบชิ้นขึ้นไปเนาะอ่ายกตัวอย่างตอนนี้นะครับที่ผมฟิวชั่นได้หรือประสานได้นะครับก็จะมีจุหนึ่งและจุสองนะครับเพราะเราสูงสุดแค่จุสองนะปัจจุบันเนาะ อ่าตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยครับเพื่อนๆอยากได้ของจุหนึ่งหรือว่าจุสองนะครับอืม แต่ในอ่าเมืองข้ามเซิร์ฟครับสามารถประสานปีกได้ด้วยนะอ่าคนไหนที่ยังไม่รู้เนาะ หรือเราเก็บชิ้นส่วนครบเขาก็จะมีปุ่มอ่าฟังก์ชันให้กดวาร์ปมายังอ่าข้ามเซิร์ฟอัตโนมัติเนาะตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับสำหรับคนไหนที่มาไม่ถูกนะแต่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยมาอยู่แล้วแหละสำหรับคนที่เล่นอ่า MU Classic นะฮะ อ่า เรามาดูกันเลยครับว่าเจ้าพรสวรรค์เนี่ยตั้งแต่จุดหนึ่งเลยครับเขามีอะไรบ้างนะครับ อ่าในส่วนอันตัวแรกเนาะเขาก็จะมีในส่วนของเพิ่ม damage เหนือชั้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสายเพิ่มเนาะ สังเกตนะครับว่าจะมีเพิ่มแล้วก็มีลดประมาณนั้น อ่าตอนนี้ก็จะมีกล่องนะครับที่สามารถฟิวชั่นได้นะครับยกตัวอย่างที่ผมมีเนาะตอนนี้ก็ยังมีไม่เยอะฮะแต่ว่าเราเอามาคุยกันแล้วก็มายกตัวอย่างเนาะ อ่าในส่วนอ่า ที่มีสี่ช่องครับส่วนใหญ่เขาจะเป็นในส่วนของเพิ่มเหนือชั้นและลดเหนือชั้นเพิ่ม damage และลด damage อ่าจะเป็นจะเป็นทั้งบวกและเพิ่มเนาะอะไรประมาณนั้นแหละ ก็คือเขาก็จะมีแบบว่าในส่วนถ้ามีอ่าถ้ามีเพิ่มก็ต้องมีลดถูกปะ เพิ่มเหนือชั้นลดเหนือชั้นเพิ่ม damage แล้วก็ลด damage เนาะตรงนี้ให้เพื่อนๆเลือกใช้เลยนะครับว่าเพื่อนๆอ่ะจะใช้อะไรเนาะ แต่ก่อนอื่นเลยอะครับในดาบของผมเองอะผมคิดว่าดาบผมอะมี passive ultimate เพราะฉะนั้นแล้วอะผมจะเน้น ultimate มากๆและเยอะๆที่สุดเลยนะฮะ เพราะว่าผมอยากให้ติดาบของผมอะตีติด ultimate เยอะๆนะเพราะว่าเจ้าพรสวรรค์เนี่ยมันสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เรานะครับ เพิ่มความสามารถของอ่าเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์เนาะแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในของอัตราการติด อ่าออฟนั้นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นออฟ ultimate นะครับ critical เนาะเหนือชั้นอ่ารวมถึงปิดชีพนะฮะ อ่าในส่วนเนี้ยเพื่อนๆก็เลือกเลยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากเล่นสายไหนสำหรับคนที่ดาบเป็นเหนือชั้นเยอะๆอยากติดเหนือชั้นก็อัพเป็นเหนือชั้นก็ได้นะฮะ แต่ผมจะถ้าเป็นผมแนะนำเนาะผมก็จะแนะนำว่าเล่น critical ปิดชีพ ultimate นะฮะเพราะว่าทุกวันเนี่ยในเหนือชั้นเนี่ยมันโหลแล้วคือมันไม่ไม่สามารถตีเข้าชุดขั้นหกได้แล้ว คืออย่างมากคือตีเข้าแค่พันกว่าเนาะพันห้าอะไรประมาณเนี้ย อ่ะตัวนี้ก็คือ เขาก็จะมีชื่อ skill ให้นะครับ ลองอ่านดีๆนะ มีเพิ่ม มีลดอะไรประมาณเนี้ยระวังจะซื้อผิดนะฮะ ระวังจะแลกมาผิดแล้วก็รู้สึกเสียใจเนาะ จะได้ไม่รู้สึก fail นะฮะ ก็ลองอ่าเลือกดูดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอามาอัพเนาะ อ่าตอนนี้ผมก็เลือกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าจริงๆอ่ะผมก็บอกแล้วใช่ไหมว่าผมอาจจะเน้น ultimate แต่ว่าผมเองอ่ะอยากให้ทั้งสี่ช่องอ่ะมันติดทั้งหมดเว้ย โดยที่ผมอ่ะจะเน้น ultimate เป็นหลัก อืม โอเคนะ ไปตอนนี้ผมก็เปิดสมุดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอ่าใช้สมุดนะครับในการเปิดช่องพรสวรรค์นะครับ อ่าในช่องที่เราอยากได้ออฟนั้นๆเนาะ ออฟเหนือชั้นออฟอ่าลด damage เหนือชั้นนะครับ แล้วก็ออฟเพิ่ม ultimate แล้วก็ลด damage ultimate ที่ได้รับเนาะอ่า อารมณ์แบบว่าเขาตีมาเบาลง อารมณ์เราอารมณ์แบบว่าเราตีเขาแล้วแรงขึ้นอะไรประมาณนี้มีอ่าประมาณนี้แหละ เพิ่มกับลด แล้วก็ในส่วนของจุดสองเนี่ยเขาจะเป็นสาย อ่าปิดชีพ critical นะฮะอ่าถามว่าดีไหมผมก็บอกว่าดีนะ แต่ผมเห็นรูปธนูอันที่สองเนาะอืมก็จะมีในส่วนของ อ่า ultimate แล้วก็ในส่วนของปิดชีพนะฮะผมก็เอาธนูมาหนึ่งอันเพื่อปิดชีพเนาะตอนนี้ก่อนที่จะประสานเนาะจะผมพามาดูก่อนอ่า ว่าในดาบของผมเองเนี่ยครับก็คือมีในส่วนของ ultimate สามเปอร์เซ็นต์นะครับอ่า ตรงนี้คือบอกเลยว่าตีเนี่ยเจ็บจัดๆเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นความแรง skill อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้อัตราการติด ultimate ของผมเนี่ยเยอะขึ้นครับ แล้วผมก็ใช้พรสวรรค์นะครับในเรื่องของ ultimate เยอะๆนะฮะเพื่อที่จะตีติด ultimate นะครับ อารมณ์แบบว่าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะว่าเวลาเราติดเหนือชั้นเนี่ยมันจะทีๆหน่อยใช่ปะอ่าแต่ว่าความแรงตอนเนี้ยคือรู้สึกว่ามันติดแค่ประมาณ พันห้าร้อย สูงสุดน่าจะประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย อาจจะไม่เกินนี้แหละเพราะว่าชุดขั้นหกเนี่ยครับเรามีต้านเหนือชั้นกันค่อนข้างที่จะเยอะถูกไหมแต่ว่าในชุดอ่าอุปกรณ์ที่เราใส่เขาไม่มีเขาไม่ได้มีเขียนบอกนะครับว่าต้าน ultimate ต้าน critical ถูกปะอ่าในชุดขั้นนี้เนาะอ่าตั้งแต่สี่ถึงหกนะ เพราะฉะนั้นแล้วครับเหนือชั้นมันจะห่วยแตกมากๆเลยนะครับณปัจจุบันนะอ่า คนไหนที่เป็น main เหนือชั้นก็อยากใช้เหนือชั้นก็ใช้ต่อได้นะสำหรับผมแนะนำก็คือแบบว่ามันรู้สึกว่ามันโหลแล้ว อ่า ในส่วนนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าเพิ่ม damage นะครับตัวนี้ก็มีอะไรบ้างเนาะเพิ่ม damage เหนือชั้นนะครับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้ก็เป็นสายเพิ่มนั่นเองเนาะ อ่าเลเวลถัดไปนะครับก็คือเพิ่ม ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับคือง่ายๆอ่ะบวกมาทีละ ศูนย์จุดสี่ อ่า บวกมาทีละ ศูนย์จุดสี่ นะครับอืมเลเวลหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดสี่ เลเวลสองคือ ศูนย์จุดแปด อ่าประมาณนั้นเนาะก็คือเพิ่มมาทีละ ศูนย์จุดสี่ นั่นเอง อ่า โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เราอัพการเป็นที่เรียบร้อยเนาะทั้ง สี่ ช่องแรกเนาะแล้วก็มีในส่วนของ อ่าที่ผมใส่มานะครับ ก็คือเพิ่มนะครับ critical เนาะอ่า ในส่วนนี้ก็บอกเลยว่าอาจจะมีตีติดปิดชีพบ้างนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นปิดชีพนะ ถ้าคนไหนใส่ปิดชีพด้วยนะครับทำให้ปิดชีพเนี่ยขึ้นบ่อยมากๆเลยนะฮะ ในส่วนนี้ก็คือ critical เนาะ ultimate อะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับอ่าพรสวรรค์ความสามารถต่างๆเนาะ อ่ะในจังหวะนี้ผมก็ได้ทำการอัพอ่าลดเหนือชั้น แล้วก็เพิ่มเหนือชั้นครับ แล้วก็ในส่วนของการเพิ่ม ultimate นะครับ ตรงนี้ก็บอกเลยว่าเราจะติดติด ultimate ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ บวกกับดาบนะ ในจังหวะที่ดาบนะครับ ปล่อยวงสีเขียวมาเนาะ เพิ่มความแรง skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถตีได้แรงขึ้นนะครับ อัตราตีได้แม่นยำขึ้นนะครับ บอกเลยว่าตีติดแน่นอนนะฮะ เพราะว่าดาบทั้งสองข้างผมเนี่ยใส่โชคมาด้วยนะฮะ ทั้งสองข้างเลยนะ อืม อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวผมเชิญน้องตัวเปิดนะครับ เข้ามา test กับเราก่อนนะ ตรงนี้ก็ดู skill ผมได้นะครับ บอกเลยว่า skill ผมเนี่ยยังเลเวลน้อยอยู่นะ ตอนนี้คือยังหาตำราอัพอยู่นะฮะ พอดีเข้าไปหาแล้วรู้สึกว่าขาดตลาดมากๆเลย ตอนนี้ก็น่าจะต้องไปลง dungeon เพื่อหาเองนะฮะ ตอนนี้ยังอัพไม่เต็มเนาะ อ่ารวมถึงอุปกรณ์นะครับ ก็ยังคงอัพไม่เต็ม อ่ะในส่วนของค่า status เนาะที่เพื่อนๆสอบถามเข้ามาเนาะอยากดูตรงนี้ครับ ก็ของผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของการเพิ่มเนี่ย damage นะครับ ก็จะมี สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มอ่า พี วี พี นะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ลด damage นะครับ พี วี พี อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าตีมาเหอะนะ ตีมาเหอะ นะ ผมแพ้สายเดียว ผมแพ้ Knight ผมบอกแค่เนี้ย อ่า อ่าในส่วนอัตราแม่นยำนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อัตราโจมตีเหนือชั้น หกสิบสี่ นะฮะ บอกเลยว่าตียับยับนะ แต่ว่าอัตราเหนือชั้นผมก็บอกไปแล้วเนาะ คือมันเอาอ่า passive ข้างหลังเนี่ยครับ อ่าความสามารถออฟข้างหลังเนี่ยครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย เอาไปลดกับอ่าเปอร์เซ็นต์ของคู่ต่อสู้ที่มีด้วยนะครับ อย่างเรามีอ่า เหนือชั้น หนึ่งร้อยเนาะเขามีต้านเหนือชั้น เก้าสิบ อย่างเงี้ย เราตีติดเหนือชั้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ อ่า มันเอาไปบวกลบกันนะประมาณนั้นนะครับ แต่จุดเด่นนะฮะก็คือ Critical Ultimate นะฮะ แล้วก็ปิดชีพ อ่า ผมคิดว่าส่วนใหญ่ยังไม่มีออฟเหล่านี้นะฮะ ออฟต้านปิดชีพ ออฟต้าน Critical รวมถึง Ultimate นะฮะ ผมจึงบอกว่าออฟพวกเนี้ยมันดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าชุดเหล่านี้ยังไม่มีออฟป้องกันนะครับอ่ายังไม่มีป้องกันออฟเหล่านี้เนาะในส่วนของ Ultimate Critical ต่างๆที่ผมยกมาเนาะ และในส่วนของปีกเองนะครับ ผมมีอ่าในส่วนของหลบหลีกด้วยนะฮะจังหวะเนี้ยบอกเลยว่า เราจะสามารถหลบหลีกคู่ต่อสู้ได้ครับทำให้มิดได้นะคนไหนที่ใส่ในส่วนของ ซี สาม นะฮะ หรือว่าปีกของขั้น หก นั่นเองนะครับอ่าไม่ใช่นะ ปีกของขั้น ห้า นะฮะ ถ้ายกตัวสามอ่ายกตัวอย่างเนาะเป็นภาพ พี ซี ก็จะเป็นในส่วนของ ซี สอง เนาะอ่าอะไรประมาณนั้น แต่ผมคิดว่าใน ซี สาม เนี่ยน่าจะโหดจัดเลยนะ ปีกตัวใหม่นะฮะ ตอนนี้ผมก็รอนะเดี๋ยวผมรอทำคลิปฟิวชั่นเองนะ จริงๆแล้วก็เติมนี่ก็บอกเลยว่าแพงจะจัดนะเดี๋ยวผมรอทำคลิปใส่ฟรีให้ ก็คือสะสมอ่าไอไอส่วนของอ่าปั่นสัตว์ขี่แหละ อ่ะแต่ตอนนี้นะครับผมจะมาลอง พี วี พี กับน้องตัวเปิดดูนะครับว่าไอ้ damage ของเราที่เราอัพมาเนี่ยไอ้พรสวรรค์นะครับมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่าตอนนี้ก็มาเช็คอุปกรณ์น้องเลยเนาะ อ่ะความต่างก็จะประมาณนี้เลยครับ บอกเลยว่าน้องเสียเปรียบผมอยู่นะ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน น้องเสียเปรียบผมอยู่ แต่ว่าผมจะยืนด้วยชีวิตเดียวนะครับ แล้วให้น้องเนี่ยตีผมจนตายนะ อยากรู้เหมือนกันว่าน้องอ่ะ จะตีผมสักกี่ชีวิตกันเชียวนะฮะ ไปเดี๋ยวไปรับกันเลย ไปหนึ่งขึ้นมาในสวนเลยนะ อ่ะบอกน้องสวนเลยเลขหนึ่งไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรฮะ น้องตีไปเถอะ อ่ะจังหวะนี้ครับเขาจะให้ดูนะครับในส่วนของอัตราปิดชีพนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Critical Ultimate นะครับ จะเห็นได้ว่าเห็นไหม Ultimate ของผมเนี่ยออกมาทีมากๆเลยครับ เมื่อกี้ออกสามช่องเลยนะ มาอีกแล้วนะ Ultimate มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเห็นไหม พอเราจากหลังจากเราอัพพรสวรรค์มาแล้วครับ บอกเลยว่าอัตรา critical ครับมันจะขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วในส่วนของ ultimate ปิดชีพต่างๆนะออฟพวกเนี่ยมันจะส่งผลต่อฮีโร่ศัตรูค่อนข้างที่จะเยอะๆมากเลยนะ ผมบอกงี้เลยอ่า แล้วก็ในส่วนของเหนือชั้นเนี่ยลองสังเกตนะ ผมตีติดเหนือชั้นน้องก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ มันจะรู้สึกว่า มันแบบห่างๆให้หายไปประมาณเนี่ยไม่รู้สึกถี่ๆเหมือนแต่ก่อนนะที่จะแบบออกรัวๆรัวๆเลยประมาณเนี่ยก็คือจะมีเป็น damage ปกติเลยนะฮะที่จะออกเยอะกว่าเนาะ อ่า damage ปกติคืออะไรนะครับ ก็คือในจุดสีส้มนะก็คืออ่าตัวเลขสีส้มที่ขึ้นมานั่นเองนั่นคือ damage ปกติของเราเนาะอ่าและส่วนอ่าเลขสีเขียวเนาะที่ขึ้นมานะครับ สีฟ้าตัวนั้นก็เป็น ultimate นะฮะแล้วก็ในส่วนของสีเหลืองตัวนี้เป็น critical นะครับสีน้ำเงินนะครับเป็นอ่า damage ของปิดชีพนั่นเองนะฮะ อ่าที่ผมใส่มานะฮะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอน้องมาอีกรอบนะครับ ให้น้อง test มาปุ๊บน้องก็ fight เลยนะ อ่ะไม่ต้องรอผมนะแต่จังหวะนี้ผมว่า จะอ่าจะดูด้วยนะฮะว่าผมเองอาจจะยืนได้กี่ชีวิตกับน้องนะ ตอนนี้ อ่าจังหวะนี้ก็คือตีกันไปจนตายครับว่าเราจะต้านทานน้องได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ แต่ต้องบอกว่าเราตีน้องแรงกว่านะครับ เราตีติดอ่าปิดชีพ critical รวมถึง ultimate เนี่ยค่อนข้างที่จะทีนะครับ แต่ตัวน้องเองครับตีติดเราเหนือชั้นแล้วก็เป็น damage ปกตินะครับ บอกเลยว่าน้องเสียเปรียบเรามากๆนะครับ แต่ในมุมมองเองครับ ลองสังเกตดีนะน้องมีติด critical เล็กน้อยนะ แต่ไม่ได้ทีเหมือนที่ผมตีน้องนะ ลองสังเกตดูนะ แต่รู้สึกว่าถามน้องไปแล้วน้องยังไม่ค่อยได้อัพในส่วนนี้นะครับ น่าจะอัพเป็นช่องสองช่องนะฮะอ่า แต่คราวนี้ผมอัพไปทั้งหมดสี่ช่องเนาะแล้วก็มีช่องของจุดสองอีกหนึ่งช่องนะฮะ จังหวะนี้ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งชีวิตนะฮะตอนนี้นับไปเป็นสองชีวิตแล้ว อ่ะตรงนี้ต้องบอกน้องก่อนเลยนะครับ ว่าตีมาต่อเนื่องไปเลยไม่ต้องรออะไรนะครับเอาไม่ทันน้องเกิดมาซะงั้นพระเจ้า <laughs> เฮ้ยโอ้โหลงทุนว่ะสองร้อยเพชรเลยนะเพื่อน เออคุณผู้ชมน้องลงทุน อันนี้อะไรอาจารย์ทศใครเรียกผมเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอ fight ก่อนนะครับจังหวะนี้ผมตอบไม่ได้นะ จังหวะนี้ผมยังตอบไม่ได้นะผมขอกด attack รัวๆก่อนนะ ผมขอกด attack รัวๆก่อนเออ จังหวะนี้ก็คือคุณผู้ชมลองสังเกตนะครับ ว่าวงสีเขียวผมเนี่ยเวลาอ่า passive ของดาบทำงานนะครับผมจะตีแรงนะครับโจมตีในเรื่องในเรื่องของ skill ครับแรงขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็วิ critical ผมโหดมากคุณผู้ชมเห็นคีไหม critical ติดกัน สามสี่ ช่องเลยมาอีกแล้วแล้วก็ ultimate แบบขึ้นกระจายกระจายกระจายเลยประมาณเนี้ยเออ มันรู้สึกว่าเออ มันนึกถึงในอดีตเลยที่เราตีติดเหนือชั้นกันเยอะๆบ่อยๆอ่ะเอออะไรอารมณ์ประมาณนั้นแหละ อย่างที่ผมได้บอกไว้เนาะว่าณปัจจุบันนะครับชุดมันต้านทาน ultimate critical รวมถึงปิดชีพน้อยอ่าผมต้องบอกแบบนี้ก่อนดีกว่า เพราะฉะนั้นแล้วครับเราจะได้เปรียบน้องนะครับในเรื่องของอ่าการตีติด ultimate นะครับ critical รวมไปถึงปิดชีพนะครับแต่น้องจะตีเราเป็นเหนือชั้น อ่ารวมอ่าส่งผลถึง critical เล็กน้อยนะครับที่น้องตีติดผมจังหวะนี้ชีวิตที่สามเรียบร้อยดีครับ อ่ะจังหวะนี้ชีวิตที่สามเรายังเหลือเกือบเต็มหลอดเลยนะครับเอาโหน้องเกิดอีกแล้ว <laughs> ลงทุนและสี่ร้อยเพชร คือจะไม่ยอมแพ้เลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ยอมเดินมาแต่ไกลเลยไม่ยอมให้หลอดเหลืองผมขึ้นเลยเว้ยคือจิตใจจะแบบ เพชรเยอะอะไรแบบนี้แบบเครียดแค้นแบบเกิดมาแล้วจะเอาผมให้ลงเลยบางงั้น ไปจังหวะนี้ก็ดูนะฮะตอนนี้ผมไม่มีหลอดเลยนะครับจังหวะนี้ critical ultimate ติดรัวๆกับน้องเลยนะฮะจังหวะนี้ก็ อ่าใน skill ของ ultimate เราก็ทำงานนะฮะจังหวะนี้มี critical ultimate ค่อนข้างที่จะรัวๆนะฮะจังหวะนี้ก็บอกเลยว่าโอ้โหมีปิดชีพมาด้วยอย่างนี้ก็เรียบร้อยหวานเจี๊ยบครับ จังหวะนี้ผมรู้สึกว่าผมเหลือประมาณเกินครึ่งหลอดไปแล้วนะครับจังหวะนี้ อ่าน่าจะไหวกับน้องนะเพราะว่าเราตีติด ultimate ค่อนข้างที่จะเยอะครับแล้วก็เมนนะครับเป็นตัวที่ได้เปรียบวิสาดด้วยนะฮะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะฮะ รวมไปถึงอ่าเลเวลนะฮะแล้วก็ในส่วนของพลังรบผมเยอะกว่าน้องเนาะอ่าผมต้องเรียนแจ้งแบบนี้ชีวิตที่สี่ไปแล้วฮะ อ่าแต่ว่าสี่ชีวิตนี่ก็เกินไปเนาะ จังหวะนี้ชีวิตที่ห้านะครับผมจะเอาตัวรอดจากน้องได้หรือเปล่านะครับจังหวะนี้เกิดมาด้วยโล่ เอส ดี เต็มหลอดนะครับแล้วก็พลังชีวิตเต็มหลอดจังหวะนี้ผมไม่มีโล่ เอส ดี แล้วก็ในส่วนของพลังชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่าปริ่มปริ่มมากๆเลยนะฮะจังหวะนี้แต่ว่าน้องเนี่ยตีโดนผมตีติด critical นะครับรวมไปถึงอ่าเหนือชั้นด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของปิดชีพโอ้โหบอกเลยว่าตีนัวจัดเลยนะครับตีติดทุกออฟนะปิดชีพก็มาว่ะติดเรียบร้อย ต่อมานี้ก็สู้ไปดิครับเต็มหลอดแล้วไงเต็มหลอดแล้วไงปิ่มแล้วไงตรงนี้กด attack รัวๆนะครับบอกเลยว่า จะเกรงดีไหมนะครับจังหวะนี้เรามีอ่า passive ในส่วนของดาบเพิ่ม skill ด้วยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จังหวะนี้บอกเลยว่าตีมันๆไปนะครับกด attack รัวๆนะเราอ่าสามารถเด้งเลือดได้เด้งเลือดได้ด้วยนะผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ อ่า ในจังหวะเนี้ยเวลา พี วี พี นะครับผมตั้งเซตเลือดไว้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าอ่า เลือดลดลงเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือให้อ่า เอ ไอ นะครับสามารถเติมเลือดได้อัตโนมัติเลยนะ จังหวะนี้เราจะได้เลือดขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สามถึงแปด หมื่นนะฮะต่อการฮิลหนึ่งครั้งเนาะ อ่ะจังหวะนี้น้องเกิดมานะครับน่าจะชีวิตที่หกแล้วป่ะผมนับไม่ทันเลยน้องร่วงบ่อยจะจัดเลย ไปชีวิตนี้ จะรอดหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ผมรู้สึกว่าผมปิ่มมากเลยเกินจังหวะนี้โอ้โหผมตีน้องมิดประมาณสองทีนะแต่น้องก็ตีผมมิดอยู่นะจังหวะนี้น้องตีติดเหนือชั้นนะครับจังหวะนี้ผมตีติดไปนะครับ critical ultimate นะครับ ขอปิดชีพหน่อยเพื่อนจังหวะนี้ตีไปครับรอ skill ทำงานนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage นะ บวกความอ่าสามารถนะครับเรียก damage นะครับบวก damage มาอีกความแรง skill อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจังหวะนี้ ultimate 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 โอ้โหแบบเจ้ารัวจะจัดเลยนะจังหวะนี้ถ้าผมอัพได้อ่าเลเวลสามเลเวลสี่นี่บอกเลยว่าโหแห้งเลยนะบอกบอกเลยว่าน้องแห้งเฮ้ยจังหวะนี้ผมปิ่มมากผมจะรอดหรือเปล่า น้องเหลือประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเพื่อนเออจังหวะนี้ตีไปครับจังหวะนี้ attack ไปครับไม่ทศกัณฐ์นายต้องรอดเพื่อนเรียบร้อยดีนะครับจังหวะชีวิตที่หกนะฮะ ไม่ยอมฮะจังหวะนี้ตีต่อฮะจังหวะนี้ต้องร่วงนะ ไม่น้องกับผมต้องร่วงชีวิตชีนี้ <laughs> ชีวิตนี้ไม่น้องกับผมต้องร่วง <laughs> โอ้ my god จังหวะนี้โคตรปิ่มคุณผู้ชม จะบอกว่าไม่ลุ้นก็ไม่ได้เว้ย <laughs> กดตีไปมีปิดอ่าปิดชีพออกมาเว้ย critical ultimate แต่รู้สึกว่า ultimate เรารัวมากจังหวะนี้ เอส ดี น้องหมดแล้วนะครับจังหวะนี้ตีไปครับเราจะทำให้เลือดน้องลดได้แค่ไหนกันเชียวนะฮะจังหวะนี้ปิดชีพออกมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ทศกัณฐ์ยังไม่ยอมตายนะจังหวะนี้แข็งใจเพื่อนกดตี attack ฉันจะกด attack ให้นายเองไปจังหวะนี้ critical ultimate นะครับ critical ultimate บอกโอ้โหโคตรจะเยอะเลยนะครับ ผู้ชมสังเกตไหม ultimate ออกมาที่จะเยอะนะครับตัวนี้ทศกัณฐ์ไม่ยอมตายแข็งใจไว้ครับโลเอดีช่วยพี่ด้วยโลเอดีช่วยพี่ด้วยโอ้โหจังหวะนี้เลือดไม่เหลือเลยนะครับคุณผู้ชมลดโอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมเลือดไม่เหลือแล้วเหลือแต่เดียวไม่ไม่โลเอดีทำงานหน่อยเรียบร้อยสวยงาม พระเจ้าโอ้โห ชนะได้ไงเนี่ยโอ้โหผมว่าผมไม่ยอมน้องเกิดตรงนี้แล้วน้องจะเอาผมให้ได้ไม่ไม่ไม่มีการปราณีไม่มีการเดินมาใหม่เลยเพื่อน ถ้าน้องเดินมาใหม่นี่ผมอาจจะได้เลือดสักนิดหนึ่งนะแล้วก็ได้ส่วนของโลเอสดีจังหวะนี้ อ่าบวกพลังโจมตีทำงานแล้วโลเขียวทำงานแล้วเพื่อนดีไปเกาะเหลืองหมดไหมเนี่ยเฮ้ย เราจะตายไม่ได้เพื่อนแสนเจ็ดแสนเจ็ดเลือดเหลือแสนเจ็ดเฮ้ยเด้งมาสองแสนแล้วเอาดิเอาดิเกาะเหลืองน้องหมดครับ passive ผมทำงานแล้วเอาดิ ultimate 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 ปิดชีพหน่อยเพื่อนสักสามทีได้ไหมปิดชีพสามทีนี่ร้องเลยนะปิดชีพหน่อยโอ้โหวิ warp หนีไป <laughs> วิ warp หนีไอ้วิโอ้โห ตายแล้วนะครับน้องน่าจะเจ็ดแปดชีตวะเออ เหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะจังหวะนี้ก็โอ้โหดุเดือดกันพอสมควรนะครับบอกเลยว่ามันจะจัดนะครับตรงนี้ กี่ชีวิตนี่นับไม่ทันเลยนะถ้าว่าผมนับผมว่า เจ็ดแปดปะประมาณนี้แหละเจ็ดแปดชีวิตเออ โอ้โห บอกเลยว่าวันนี้มันจัดนะครับ ผมทำออฟมาใหม่ด้วยนะครับ ออฟแหวนก็ออฟแหวนมานะ บอกเลยว่าแล้วก็ไปทำพรสวรรค์มานะครับ ไอพรสวรรค์เนี่ยมันสามารถหาได้จากอ่าหอคอยนะ คือไต่หอคอยไปเรื่อยครับคุณผู้ชม เราจะได้ทุก ห้า ขั้นเนาะ ตัวนี้ก็สามารถเอามาอัพได้ ผมขึ้นไปอยู่ที่ประมาณชั้นที่ เจ็ดสิบ กว่าแล้วมั้ง ตอนเนี้ยณปัจจุบันอยู่ที่ชั้น เจ็ดสิบ กว่าแล้วครับ อ่าบอกเลยว่าทุก ห้า ขั้นเนาะของหอคอยครับ ก็จะสามารถได้ในส่วนของอ่าตำราพรสวรรค์นะครับ สามารถเอามาอัพพรสวรรค์ได้นั่นเองเนาะ นี่นะ เนี่ยผมเน้นแบบ จุใจมากเลยนะครับ ตัวนี้อัพเป็นห้านะ บอกเลยว่าห้าทับห้าสิบนะ เพื่อนๆคนไหนอยากทำตามนะ ลองไปเซตตามผมได้นะครับ ไปหาตำราพรสวรรค์แล้วก็มาอัพตัวละครเนาะให้มันเก่งขึ้นนะครับ มาเพิ่มความสามารถของออฟนั้นๆนะครับ โดยที่ผมนะดาบเป็น ultimate เนาะผมก็ใช้พรสวรรค์เป็น ultimate นะครับเพื่อเรียก ultimate มาเนาะอ่ะสำหรับคลิปก็จบเป็นเท่านี้นะครับ คนไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย บ๊ายบาย